สวัสดีครับร้านสมคิดการค้าครับวันนี้มาอัปเดตหน้าร้านสักเล็กน้อยครับผม ก็ทั้งรถแทรกเตอร์รถไถเดินตามนะครับโครงตานกโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับแล้วก็เครื่อง ZT คูโบต้านะครับ อันนี้คันแรกเลยครับ L5018 นะครับจดทะเบียนปี 60 นะครับคันนี้มีอุปกรณ์อยู่ 3 ชิ้นนะครับดันหน้า ผานพวนหลังแล้วก็เป็นโรตารี่นะครับโรตารี่ฟาร์มเทคตัวใหม่นะครับก็ เพิ่งขึ้นมานะครับ นี่นะครับ คันนี้อยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ ไปสภาพนี้นะครับ 495,000 บาท ถ้าเก็บสภาพนะครับ อยู่ที่ 500,000 บาทนะครับ คันแรกนะครับ ยางเต็ม4เส้นนะครับ โรตารี่ก็ ใบเต็มๆนะครับสีถลอกนิดหน่อยครับ คันที่2ครับเป็น L3608 นะครับ คันนี้อยู่ที่ 275,000 บาทนะครับ 275,000 บาท อุปกรณ์ดันหน้าผานหลังครับ ยางดี4เส้นนะครับตัวนี้ พร้อมใช้งานนะครับ มาดูคันที่3ครับเป็น L47 Special นะครับ ตัวนี้รุ่น SP เสาเหลี่ยมนะครับ คันนี้ 415,000 บาทนะครับด้านหน้าผานพวนหลังครับ ผานหลังก็เป็นผานใหม่นะครับผาน5นะครับ ยางดี4เส้นครับพร้อมใช้งานครับ มาดูตัวจริงได้ครับราคาต่อรองกันได้ทุกคันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพ่วง นะครับพ่วงเทรลเลอร์ ขนของนะครับ ตัวนี้กว้างใหญ่นะครับ กว้าง1.8 เมตรนะครับยาว2.8 เมตรนะครับตัวนี้อยู่ที่ 39,500 นะครับ เหล็กราง4นะครับ เหล็กใช้เหล็กราง4นะครับประมาณนี้นะครับ พ่วงขึ้นแมคโครเล็กหรือว่าขึ้นรถแทรกเตอร์นะครับ ตัวสั้นอยู่ที่ 37,000 บาทนะครับตัวยาวอยู่ที่ 42,000 บาทนะครับ ถ้ามาลากเองก็ลดได้นะครับตัวละ 2,000 บาทนะครับ มาดูด้านในครับก็จะมีโรตารี่นะครับของ สยามสโตล่าแล้วก็ฟาร์มเทคนะครับ สยามสโตล่าเรามีตั้งแต่1เมตร6นะครับ อยู่ที่ 45,500 บาทนะครับ 45,500 ส่วนเมตร8อยู่ที่ 51,000 บาทนะครับ รับเองก็มีส่วนลดนะครับ ตัวละ 2,000 บาทนะครับ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับสยามสโตล่านะครับ ฟาร์มเทคก็มีตั้งแต่ 0.8 นะครับ 0.8 แล้วก็เมตร6เมตร8เมตร9 2เมตร2เมตร2 2เมตร40ก็มีนะครับ 38,500 นะครับ แล้วก็ 49,500 57,000 59,000 71,000 77,000 แล้วก็ 85,000 นะครับ รับเองก็มีส่วนลดให้นะครับผม อันนี้จัดส่งฟรี 300 โลนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ โครงสยาม 35,000 ครับ มุยเล้งบางนา 36,000 ครับ อันนี้โครงตานกครับอยู่ที่ 42,500 นะครับ นี่มีน้ำมันเกียร์สายพานอะไรแถมนะครับ พวกโครงนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในนะครับ เกี่ยวกับโครงนะครับ นะครับ มีมาก็ พอให้เลือกดูได้นะครับ นี่นะครับ มีโครงแล้วก็ต้องมีเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องด้านในนะครับ เครื่องก็เริ่มจาก Golden Bow ครับ 95 ก็อยู่ที่ 22,500 นะครับ ถ้าเป็น 11 ก็ 23,500 นะครับ ถ้าโฉมนี้นะครับ ถ้าโฉมนี้ 24,000 25,000 นะครับ ก็มีด้วยกันอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง Golden Bow นะครับ ฝั่งขวาเราจะเรียงเป็น ZT ไว้นะครับ ZT ก็มีตั้งแต่ 12 แรงนะครับ 12 แรง แล้วก็ 14 แรง 155 แล้วก็ 180 ก็มีนะครับ ตัวมีไฟนะครับ ราคาเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ในคลิปนะครับตัวนี้ โอเคครับ อันนี้ M60 SU นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี 58 นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางเต็ม 4 เส้นนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังครับ ผานหลังก็เป็นตัว Heavyweight นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ยางเต็มนะครับ คันนี้อยู่ที่ 535,000 บาทนะครับ ถ้าเก็บสภาพก็ 540,000 นะครับผม เก็บสภาพเก็บงานนะครับ ตอนนี้ไปเดิมๆก็สวยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ อันนี้ 45 นะครับ ราคาอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับ ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ 250,000 บาท ปรับสภาพให้ฟรีนะครับคันนี้ 250,000 บาทนะครับ ผานก็จะมีผานขุดมันยกล่องนะครับแล้วก็ผานพวนนะครับ ตาเงาอยู่ที่ 33,000 นะครับตัวนี้เป็นใบโบลอนนะครับ แล้วโครงสร้างการเชื่อมเนี่ยก็ ต่างจาก โรงงานทั่วไปนะครับ ตัวตัดหญ้าก็เริ่มต้น 22,000 นะครับ 25,000 27,000 นะครับ แล้วแต่ระยะนะครับ นี่นะครับ ผานยกล่องก็เริ่มต้น 17,500 18,500 19,500 นะครับ ผานตัวนี้ อยู่ที่ 27,500 นะครับ อันนี้ยันมา49นะครับราคาตามสภาพนะครับอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับด้านหน้าผานหลังนะครับ 275,000 บาท ปี58นะครับ ครับผานก็เป็นผานยันมานะครับ ตัวนี้34ครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับตัวนี้ 210,000 บาทนะครับเก็บสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เปลี่ยน ยางหลังคู่หนึ่งนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้ เก็บสภาพรอบคันนะครับ ตัวนี้เป็น L36 SP นะครับ 310,000 บาทนะครับตัวนี้รถเดิมๆนะครับ 310,000 บาท เก็บสภาพรอบคันให้ฟรีนะครับ 310,000 บาทนะครับ ยางสวยนะครับผานสวย นี่นะครับ เกียร์ก็เป็น เกียร์ shuttle ที่มือนะครับถ้าเป็นรุ่น SP นะครับเป็นคานบนนะครับ เก็บสภาพให้รอบคันนะครับราคานี้ครับสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ อันนี้ L36 นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังครับคันนี้อยู่ที่ 275,000 นะครับเก็บสภาพรอบคันครับ 275,000 นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ AT ยังอยู่นะครับ 117,000 บาทนะครับ 117,000 บาท จองตอนนี้ก็ เก็บสีให้ใหม่นะครับ อันนี้รถเดิมสวยอยู่แล้วนะครับรถเดิมสวยอยู่แล้ว นี่นะครับเก็บใบดันแล้วก็เก็บผานนะครับให้ 117,000 บาท อันนี้ L36 คานบนนะครับ เก็บปรับสภาพรอบคันนะครับอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับคันนี้นะครับท่านใดสนใจก็ สามารถจองไว้ได้เลยนะครับ วันเก็บงานกับวันจัดส่งก็จะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ 4018 ครับ 395,000 บาทนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังครับ เครื่องเกียร์ดีแจ๋วเลยนะครับตัวนี้ ผาน 5 ครับ ครับ พร้อมลุยแล้วนะครับรอล้างส่งนะครับ อันนี้ 40 SP นะครับอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ อันนี้พร้อมใช้งานนะครับสามารถล้างส่งได้เลยนะครับ หรือลูกค้าอยากให้ เพิ่มเติมจุดไหนครับก็ติดต่อได้เลยนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็น ขุบนั่งนะครับ 12,000 14,000 แล้วก็ 16,000 นะครับ 16,000 จะเป็นของดับเบิลบิ๊กกันนะครับ โครง โกลเด้นโบนะครับอยู่ที่ 28,500 นะครับ ตัวนี้รถเข็นสูบน้ำนะครับ รถเข็นสูบน้ำอยู่ที่ 8,000 ถึง 9,000 บาทนะครับถ้ามี ตัวต่อออกมาก็จะแพงกว่า 1,000 บาทนะครับ ล้อกันจมก็อยู่ที่ 5,500 6,500 7,500 นะครับแล้วแต่ใบหน้านะครับ ผานอยู่ที่ 3,500 นะครับ ผานไทยนะครับ ดูเครื่องครับเครื่องก็ไม่ค่อยได้อัปเดตนานนะครับ ตัวนี้ RT 100ครับเฉพาะหัวก็อยู่ที่ 21,500 บาทนะครับถ้ารวมหางก็บวกเข้าไป 8,000 บาทนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ ET 95นะครับ 13,000นะครับบวกหางเข้าไป 8,500 นะครับตัวนี้ครับ ก็มีประมาณนี้ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ 0817682479 0979712677 ครับแล้วก็เบอร์ผมครับ 0981053971 นะครับ เรามีทั้ง ตามสภาพแล้วก็เก็บงานให้นะครับพวกโครงพวกเครื่องก็มีบริการจัดส่งให้นะครับผม แวะเข้ามาเยี่ยมเยือนกันได้นะครับที่ ตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตั้ง location มาได้ครับพิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้านะครับก็ มาถึงตรงนี้เลยนะครับผม ติดถนนใหญ่ครับขอนแก่นโพนทองยังตลาดบ้านบ่อครับ นี่นะครับ รั้วร้านก็จะเป็นสีส้มๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับพอหอมปากหอมคอครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ